สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ วันนี้จะนำเสนอเรื่องอาการและอาการแสดงของคนที่ตกอยู่ในภาวะความดันโลหิตตัวล่างต่ำกว่าปกติ ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่คนเราเป็นโรคความดันโลหิตสูง แล้วไม่สามารถรักษาได้ดีเท่าที่ควร มันสามารถทำให้คนผู้นั้นลงเอยด้วยการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวคือโรคหัวใจวายได้ ในขณะเดียวกัน ก็ปรากฏว่า มีอีกกรณีหนึ่งคือ ไม่มีความดันโลหิตสูงเลย แต่ความดันโลหิตตัวล่างของเขาต่ำกว่าปกติ แล้วทำให้เขาลงเอยด้วยการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้เช่นกัน ท่านผู้ชมครับ ในกรณีของคนเราเกิดภาวะความดันโลหิตตัวล่างต่ำกว่าปกตินั้น มันเป็นผลเนื่องมาจากเส้นเลือดแดงภายในร่างกายสูญเสียความยืดหยุ่นไป จึงเป็นเหตุให้หัวใจไม่ได้รับเลือดและออกซิเจนในปริมาณที่เพียงพอ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า มันจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง แล้วก็ลงเอยด้วยการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวในที่สุด ท่านผู้ชมครับ ภายใต้ภาวะความดันโลหิตตัวล่างต่ำกว่าปกตินั้น โดยทั่วไปแล้วมักจะมีอาการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งมันจะทำให้คนผู้นั้นเกิดมีอาการวิงเวียน ประการที่สองมีอาการเป็นลมและหมดสติ ประการที่สามทุกครั้งที่มีอาการยืนขึ้นหรือเดินอาจมีอาการวิงเวียนเป็นเหตุให้เขาหกล้มได้ ประการที่ห้ามันสามารถทำให้ผู้นั้นเกิดมีอาการคลื่นไส้ เหงื่อออก กระหายน้ำมากกว่าปกติ รวมไปถึงมีอาการหายใจลำบาก จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เมื่อใดก็ตาม ที่ท่านตกอยู่ในภาวะความดันโลหิตตัวล่างต่ำกว่าปกติ แล้วเกิดมีอาการตามที่กล่าวมา ท่านควรไปปรึกษาแพทย์นะครับ เพื่อแพทย์จะได้จัดการหาต้นเหตุ พร้อมกับป้องกันไม่เกิดอันตรายต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ